มีอะไรจะคุยก็โทรบอกก่อน เข้ามาแบบนี้คนอื่นจะสงสัยเอานะ
ยังจะแคร์อะไรอีกอะ คุณยื่นใบลาออกแล้วเนี่ย ยังจะกลัวอีกเหรอ
แต่ผมยังต้องอยู่ทำงานจนครบเดือน ยังเป็นพนักงานของวัฒนเวชา ลูกน้องของ ตะวันอยู่
โอเค งั้นต่อไปผมจะระวังตัว ไม่ให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน งั้นก็ช่วยแอบเข้าห้องของคุณพัชระแบบเนียนๆเขามีอะไรอยากจะคุยกับคุณ
โอเค
เชิญ ผมรู้ว่าคุณไม่ดื่มเหล้าก็เลยเตรียมกาแฟไว้แทน เอาไว้ฉลองข่าวดีของเรา ไหนคุณลองบอกผมมาหน่อยว่าคุณได้ข้อมูลอะไรจากหุ้นส่วนหัวโบราณของคุณมาบ้าง
ไม่ได้อะไรเลย ไอ้แก่พวกนั้นเก่งกว่าที่ผมคิดไว้มาก แต่ผมรู้จักนักบัญชีของพวกมัน พร้อมที่อยู่
เท่านั้นก็น่าพอใจแล้ว
นี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้หรือเปล่า
เรามาทำข้อตกลงกันอีกครั้งหนึ่งนะ คุณจะเรียกหุ้นมาไว้ที่ผมให้มากที่สุด โดยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับห้องแลบ หรือว่าการส่งของ เพราะนี่เป็นการร่วมมือกันเพื่อลดทอนอำนาจของตะวัน
ได้ ถ้าอย่างนั้น เรามาดื่มให้กับการจัดการไอตะวันกันดีกว่า
BUGABOOINTER